สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้ผมอยู่กันที่วัดนะครับผม วันนี้มาดึกเลยนะครับ ที่นี่นะ เป็นวัดนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมา สำรวจ ศาลา เก็บศพนะครับผมไม่ใช่ศาลาเก็บศพหรอกมันเป็นศาลากึ่งเมรุเผาศพด้วยนะครับ ที่นี่นะ บอกว่าโคตรหลอนเลยทุกคน เสียงหมาจะเห่าหน่อยนะได้ยินเสียงหมาเลยนะ ที่นี่บอกเลยว่าไม่ต้องเล่าอะไรมากนะครับผมวัดสถานที่วัดนะครับดวงวิญญาณมีอยู่แล้วนะครับผม พวกเหล่าสัมภเวสีทั้งหลายนะ กลับมาเฮ้ย เดินมาก็เจอกับ โกฏอัฐิก่อนเลยนะทุกคน เฮ้ย สิ่งอะไรวะ เฮ้ย อันนี้มันคือไม้เก่านะทุกคน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในตัวศาลากันเลยดีกว่าไหม มีสุขาชายนะครับ โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย ตัวเบลเลอร์เลยทุกคน ที่นี่นะศาลากึ่งเมรุนะทุกคนนะข้างในนะ แล้วมีศพ ที่เขาฝากเอาไว้อยู่ในข้างในด้วยนะทุกคนนะ บอกเลยว่า แจ็คพอตมากเลยโลเนี้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ อะไรผ้าแดงวะทุกคน อะไรวะ โต๊ะเหรอ น่าจะเป็นโต๊ะนะทุกคนนะ โหรีบเดินเข้าไปดูข้างในดีกว่าเขาบอกว่ามีศพอยู่ข้างในด้วยนะ ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าหรือหลวงพ่อแกล้งเราก็ไม่รู้นะ ที่นี่ผมขออนุญาตหลวงพ่อเรียบร้อยแล้วทุกคนนะไม่ต้องห่วงนะครับผม ถ้าเป็นสถานที่อย่างนี้เราจะขออนุญาต สถานที่ก่อนนะครับ ขนลุกว่ะไอ้เหี้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับหืม โอ้ย เข้ามากูก็เจอกับโรงเย็นก่อนเลย อุ้ยเหี้ยขนลุกว่ะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เราต้องปิดประตู โอ้ย ผมไม่ได้ทำไอ้เหี้ย ลั่นเฉยเลย ปิดกันผีออกนะครับ เย้ยมีผ้าขาวด้วย เฮ้ย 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 เสียงใครครับ เฮ้ยทุกคนขนลุกว่ะ เดี๋ยวนะ มีศพปะเนี่ย มีศพปะวะ ทุกคนขออนุญาต ตั้งกล้องจุดนี้จุดแรก ผมจะลองดูเปิดดูนะจะเปิดดูให้หมดเลยวันนี้จะซนให้หมดเลย อย่านะครับ เมื่อกี้ลงนี้แม่นะทุกคน ขออนุญาตนะครับ กลิ่นแรงมากเลยครับ ไม่มีศพนะทุกคนไม่มีศพ ผมให้ดูได้นะครับไม่มีไม่มี ดูดิ ร่องรอย แม่งโคตรโหดนะทุกคน ปิดปิดให้เขา หืมกลิ่น ทุกคน หืม กลิ่นสุดยอดมากครับ ดวงจิตดวงวิญญาณที่ยังอยู่ที่นี่นะ ถ้ายัง อยู่นะ ช่วยออกมาปรากฏร่างปรากฏกาย ให้ทุกคนได้เห็นได้ไหมครับ หรือส่งเสียงอะไรก็ได้นะ ทำอะไรก็ได้นะปรากฏร่างปรากฏกายได้นะ ขนลุกว่ะไอ้เหี้ย ที่นี่มันเป็นศาลาแล้วไม่มีเมนอยู่ข้างนู้นนะทุกคนนะเห็นเมนไหม เมนเผาศพอะ น่ากลัวว่ะ เดี๋ยววันนี้ ผมจะลองเปิดโลงให้พี่ๆทุกคนนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ดวงวิญญาณ ที่เคยอยู่ณที่แห่งนี้ ถ้ายังอยู่ หุย ทุกคน มันเหมือนมีใครอยู่ตรงผ้าม่านเลยว่ะ ทำไมผ้ามันห่อไปอย่างนั้นวะ เหมือนคนเอา คลุมตัว มีใครอยู่ไหมครับ ผมมาดีนะ หืม น่ากลัวทุกคน น่ากลัวจริงนะครับ มีอะไรเนี่ย กระถางธูปอุ้ยขนลุกว่ะ ขนลุกจริง สวัสดีครับ สื่อสารได้ไหมครับ อุ้ย เฮ้ย ขนลุก หึ เสียงใครครับ อุ้ยขนลุกว่ะ ขนลุกจริง ของจริงเฮ้ย เสียงอะไรวะ โอเคทุกคนขึ้นไปดูบนเตาเมนกันดีกว่า นะ นี่ครั้งแรกของผมเลยนะเว้ย ที่จะได้มาถ่ายบนเตาเมนให้ทุกคนได้เห็นเนี่ย ครั้งแรกจริง แล้วผมกล้ามาได้ไงวะเนี่ย รอบที่แล้วก็โกดังเก็บศพนะ ศพของจริงด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมมาคนเดียวนะครับพี่ๆผมมาคนเดียวนะ ไม่มีใครมากับผมนะครับผม ผมบอกก่อนเลยว่า ของจริงนะทุกคนนะ เห็นเมนไหมเดี๋ยวผมจะไปเปิด เสียงผู้หญิงจากไหนวะ เริ่มหลอนหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ที่นี่เขายังใช้ถ่านอยู่เลยทุกคน ที่ ที่นี่เขายังใช้ถ่านอยู่เลย ขออนุญาตนะครับ วิเปิดได้ด้วย โอ้โห เสียงเปิด โอ้โห โอ้โห ผมเห็นแล้วทุกคน ผมเห็นแล้ว อือหือ เห็นไหมครับทุกคน ดูไว้เป็นวิทยาทานนะครับ ว่าคนเรานะครับ เกิดมาก็ต้องมานอนอยู่ในหลุมแคบๆอย่างนี้นะทุกคนนะ หึทำไมโรงเย็นนั้นมันเปิดฝาวะ หึอุ้ยอุ้ยของจริงว่ะ ปิดดีกว่าวะกลิ่นแรงมากครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้น่าเป็นช่องใส่ ใส่นี่นะ ไปดูข้างล่างกันไหมทุกคนเฮ้ยโรงเย็นนั้นมันเปิดว่ะ อุ้ย เฮ้ย มันเปิดได้ไงวะ เฮ้ยเฮียแล้วไงทุกคนเฮียแล้วไงอุ้ยผมพูดไม่ออกเลยอ่ะอืมหึ เสียงใครครับ ถ้ายังอยู่ปรากฏรับมากดไกลได้ไหมครับ อันนี้น่าจะเสียแล้วมั้งครับ ไม่แน่ใจว่ะทุกคน มีใครอยู่ไหมครับ อุ้ย อุ้ย โทษครับมันมีเสียง เสียงอะไรไม่รู้ว่ะ อุ้ยจะตกใจเก้าอี้ เฮ้ยมีพวงหรีดด้วยว่ะ เพิ่งมีงานงานไปแน่เลยทุกคน ล่ม ล่มสีดำ ผมอยากจะเล่นนะแต่ผมรู้สึกว่าไม่กล้าเล่นว่ะ เอาไงดีทุกคน ผมลองเข้าไปนอนไหม ให้ผมลองเข้าไปนอนไหม เดี๋ยวผมลองเข้าไปนอนดีกว่า นะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนอน ดูนะ โอเคไหมทุกคน เอากล้องเข้าไปด้วยนี่แหละเอากล้องเข้าไปด้วย อุ้ย อุ้ยมันเลื่อนได้ว่ะทุกคน ครั้งแรกของผมเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย ขออนุญาตนะ โอ้ย เฮ้ยผมเข้ามาแล้วนะเว้ย เนี่ยผมเข้ามาแล้ว โอ้ย อุ้ย โอเคนะครับ ทุกคน ผม ผมเข้ามาแล้วนะ ผมเข้ามาแล้ว โอเคครับ จิตดวงวิญญาณ ถ้ายังอยู่ที่นี่นะ เฮ้ย อุ้ย ผมตั้งตั้งสติ ตั้งสติ ผมจะลองอยู่เงียบๆให้คนได้ไอ้เหี้ยประตูปิดเฉยเลย ผมจะลองอยู่เงียบๆคนเดียว มันมีเสียงจริง เหมือนมีคนทุบลงทุกคน ใครครับ ทุกคนครับบรรยากาศข้างในมัน ไม่มี ลมหายใจหรือ อากาศที่จะออกไปได้นะ เข้ามาคือแบบ อึดอัดนะทุกคน ในความรู้สึกผมนะ แต่แม่งมีเสียงเหมือนคนทุบโลงเลย เหี้ยบรรยากาศ บอกเลยว่า หายใจไม่ออกอะทุกคน จริง หายใจไม่ออกอะ ผมรู้แล้วว่าทำไมเขาสร้างไว้ให้ สำหรับ คนไม่มีลมหายใจแล้ว เพราะเขาไม่มีลมหายใจแล้วไง เขาหายใจกันไม่ออกแล้วอะ โอเค ไปดูจุดนู้นดีกว่า ครั้งแรกของผมเลยที่เข้ามานอนโรงเย็นเนี่ยทุกคน ขนลุกว่ะ อันนี้ น่าจะเป็นที่ใส่กระดูก ขี้เถ้ากระดูกนะครับที่เขาเผาลงมาแล้ว แล้วทำไมเขาสร้างเมรุไว้กับไอ้นี่มาเนี่ย กับศาลา ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกโรงเหรอ เสียงอะไรวะ หึ หึ ทำไมผมได้กลิ่นธูปวะ ทำไมผมได้กลิ่นธูปวะทุกคน หึ เสียงอะไร เสียงจากบนเมรุ เสียงมันจากบนเมรุเฮ้ย ข้างในมันไม่มีลมทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ละ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ผมว่าดีฮึ ทุกคนมันแปลกมากมันมีเสียงเสียงที่เรา ไม่สามารถที่จะจับใจความได้ว่าเป็นคนหรือผี อันนี้อะไรอ่ะ มีสายสิญจน์ด้วยทุกคน มีสายสิญจน์เก่า เรามาดูโลงนี้กันดีกว่า นะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าโลงนี้ จะยังมีร่างไร้วิญญาณอยู่หรือเปล่านะ อยากดูไหมทุกคน อยากดูช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เอาไหมลองดูไหม เดี๋ยวผมเปิดดูก่อน ถ้าถ้ามันมีก็อยากให้ทุกคนดูแต่ถ้าไม่มีก็ทุกคนไม่ต้องดูนะครับ ขออนุญาตนะถ้ายังมีลม ลมหายใจสุดท้าย โอ้โห อืม อืมทุกคนครับ มันมีว่ะ เย้ยเอาไงดีวะ อยากให้ทุกคนดู นิดๆหน่อยๆก็พอนะ นะ อืม ทุกคนครับผมไม่อยากพูดคำนี้นะ แต่กลิ่น อืมนี่นะครับทุกคนเห็นไหม เห็นไหมครับ อืม เห็นกันไหม เห็นกันเถอะ นะครับ อ่ะให้แค่นี้ อ่ะเอาอีกก็ได้ เอาไปเลยให้เห็นเลยอ่ะ อืมพอ นะครับอืม โอเค ขออนุญาตปิด ให้เขาก่อนนะผมไม่ได้มารบกวนนะครับ อุ้ย ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยโลงแม่ง ปิดไปเลยอ่ะ อุ้ย โอเค โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราจบคลิปกันตรงนี้เลยดีกว่า ผมไม่ได้มารบกวนนะ นี่นะทุกคน คนเราก็ต้องเกิดมาก็ต้องมานอนอยู่ในโรงนี้นะ ผมเองก็เช่นกันนะทุกคน อืม อืมอืม ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมใครเข้ามารับชมแล้วนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับผมวันนี้ บอกเลยว่าน่ากลัวมากครับ สถานที่ศาลา แล้วก็มีเมรุอยู่ในศาลานะครับผม แล้วก็มีร่างไร้วิญญาณอีกหนึ่งร่างนะครับ ที่ถูกฝากไว้นี้นานแล้วนะ น่าจะนานแล้วแหละ เปิดดูเมื่อกี้คือแบบ นะ น่าจะนานพอสมควรนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ผมขอบคุณนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ บ๊ายบาย